One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้โตโต้ยืนอยู่หน้าพระราชวังอัมสเตอร์ดัมนะคะวันนี้พาทัวร์อัมสเตอร์ดัมหนึ่งวันจ้าเมืองหลวงของประเทศ ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นี่เองนะคะจะได้ชมไปด้วยกันค่ะว่าสวยขนาดไหนนะคะช่วงนี้คือ การท่องเที่ยวจะได้เห็นหลากหลายที่ของเนเธอร์แลนด์นะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะติดตามไปเรื่อยๆจ้า จ้าตอนนี้โตโต้ก็มายืนอยู่ลานกลางเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะ ย่าน shopping center ใหญ่ก็ด้านนู้นห้างที่มีชื่อเสียงก็ เดอะไบเยนคอปนะคะ แล้วอนุสาวรีย์นู้นก็คือสง ยุติสงครามโลกครั้งที่สองนะคะไม่รู้พูดผิดพูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็ด้านหน้าฝั่งครั้งนี้ก็คือหน้าพระราชวังนะคะ หน้าพระราชวังอัมสเตอร์ดัมค่ะ นี่แหละค่ะพระราชวังแต่ก่อนด้านในโตโต้ก็เคยเข้าไปชมเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เช้าหน่อยนึงค่ะผู้คนนักท่องเที่ยวยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ได้ถ่ายนู่นนี่นั่นกันสบายหน่อยนึง อากาศวันนี้ก็สิบ ตอนนี้ก็สิบแปด สิบเก้าองศาแต่ฝนโปรยนิดๆนะคะทุกคนค่ะ ถือว่ามาอัมสเตอร์ดัมครั้งนี้อากาศไม่ดี แต่ได้มาแล้วเนาะค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นได้ชมกัน พ่อใหญ่ก็ยืนโคโม่อยู่นู้นค่ะสวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับหรือยัง เออสวัสดีครับซี จ้าสำหรับห้างด้านหน้าของโตโต้เองคือเดอะไบเยน คอปนะคะเป็นห้างที่มีชื่อเสียงของเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์หรืออัมสเตอร์ดัมเลยทีเดียวนะคะ ห้างไบเยนคอปก็จะมีอยู่แค่ สามสี่ ที่รอบๆประเทศเนเธอร์แลนด์มีเฉพาะเมืองใหญ่นะคะส่วนมากนะคะ เมืองโตโต้ไม่มีนะคะ ห้างนี้ก็ เสียงระฆังนะคะ ห้างนี้ก็ใครชอบของแบรนด์เนมพราด้ากุชชี่ลุยวิสตรองเชิญนะคะ เสื้อผ้าหน้าผ่อนกระเป๋ารองเท้ามีหมดครบจบในห้างนี้เลยทีเดียวค่ะ อนุสาวรีย์ตรงนี้ก็ยุติสงครามโลกครั้งที่สองนะคะสงบศึกกันนะคะ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะพาท่านผู้ชมได้ชมรอบๆอัมสเตอร์ดัมเลยแหละวันนี้นะคะชมไปด้วยกันยาวๆเลยเด้อจ้า อันนี้หน้าพระราชวังอัมสเตอร์ดัมนะคะ พระราชวังแห่งนี้ตอนนี้ไม่ได้ใช้นะคะ คือไม่ได้ใช้หมายความว่าพระราชินีในหลวงไม่ได้พักที่นี่นะคะทุกคนค่ะเขาพักที่อีกเมืองหนึ่งที่เดนฮาร์กหรือเดอะเฮกนะคะ ตรงนี้ก็เขามีขายตั๋วขายบัตรให้เข้าชมด้วยค่ะพวก ห้องนอนของเจ้านายสมัยก่อนพวกห้องรับแขกอะไรต่างๆโตโต้เคยชมครั้งหนึ่งแล้วค่ะสวยค่ะ ด้านในนะคะของเก่าแก่เยอะมากค่ะ อาคารด้านหน้านู้นก็คือตึกมาดามทุสโซนะคะ หุ่นขี้ผึ้งการแสดงหุ่นขี้ผึ้งต่างๆของคนดังคนมีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งในนี้นะคะไม่ว่าเอลวิส เพรสลีย์หรือว่าหลากหลายคนนะคะประธานาธิบดี โอบามาหรือมาร์กาเร็ตเทเชอร์มีทุกคนหลากหลายคนนะคะ ในมาดามทุสโซตรงนี้คน นักท่องเที่ยวก็กำลัง นักท่องเที่ยวก็กำลังเข้าแถวซื้อตั๋วกันตรงนี้นะคะทุกคนค่ะนี่แหละค่ะมาดามทรุโซค่ะ ที่ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์หรือว่าอัมสเตอร์ดัมสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งที่สุดก็คือรถจักรยานนะคะ ระวังรถจักรยานชนเท่านั้นค่ะ เพราะรถจักรยานจะไม่ค่อยรอใครแล้วก็ไปเร็วมากค่ะที่นี่ค่ะ ออกหาเลาะกันเช้าหน่อยนึงนะคะวันนี้ค่ะ ตามไปเรื่อยๆทั้งวันเลยนะคะ ด้านหน้าที่ทุกคนเห็นก็คือรูปปั้นนะคะ รูปปั้นอันนี้โตโต้ก็บอกไม่ถูกว่าสื่อสัญลักษณ์อะไรเนาะค่ะ เดี๋ยวจะถามแฟนอยู่นะคะ ทั้งสองด้านนี้ค่ะสวยงามนะคะทุกคนค่ะ ทำได้ดีเหมือนกันค่ะ นะคะสำหรับรูปปั้นแห่งนี้เนาะค่ะ เป็นน้ำตกเป็นไอ้นี่ดีมากค่ะทุกคนค่ะ สวยงามค่ะ ด้านหน้าที่เห็นก็คือเมโทรนะคะรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ถ้าจะไปเราก็ลงไปตรงนู้นเลยค่ะ จากสถานีรถไฟฟ้าบนดินใต้ดินก็ต้องมีที่จอดจักรยานนะคะเพราะว่าการเดินทางด้วยจักรยานของคนฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์สำคัญมากจริงๆค่ะ ควบคู่ไปกับชีวิตประจำวันเลยทีเดียวนะคะ จอดรถจักรยานไว้ข้างบนแล้วก็ลงไปด้านล่างขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินไปต่อนะคะ พอเลิกงานมาแล้วก็มาขึ้นที่เดิมเอาจักรยานไปบางคนเขาก็มี จักรยานจอดทั้งสองที่สามที่ตามสถานีต่างๆถ้าจักรยานไม่ ราคาที่ไม่แพงมากเนาะค่ะเพราะว่าเมือง อย่างนี้ทันสมัยแบบนี้ก็ขโมยขโจรกันอยู่นะคะพวกรถจักรยานไฟฟ้าแต่นี้มีจักรยานส่วนมากจักรยานธรรมดาราคา ถ้าพวกจักรยานไฟฟ้าเขาก็ไม่ค่อยกล้าจอดกันเท่าไหร่เขากลัว กลัวหายนะคะทุกคนค่ะ นี่ก็คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะดูอาคารบ้านเรือนแต่ละ อาคารเนาะค่ะสีสันแตกต่างกันไปสไตล์แตกต่างกันไปนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ ช่วงนี้ยังเช้าอยู่ก็ดูไม่วุ่นวายเท่าไหร่ก็ดีนะคะโตโต้กับแฟนออกมาตอนนี้ก็ เพิ่งจะสิบโมงเช้าค่ะหลังจาก เบรคฟาสต์หรืออาหารเช้าที่โรงแรมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะค่อยๆเดินกันไปเรื่อยๆช่วงบ่ายก็จะเข้าชม พิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์หรือคือพิพิธภัณฑ์ แวนคอกนะคะ พิพิธภัณฑ์มีชื่อเสียงระดับโลกเลยทีเดียวนะคะจะเข้าชมกันนะคะแต่ไม่รู้ด้านในโตโต้จะได้ถ่ายคลิปหรือเปล่าเนาะค่ะทุกคนค่ะค่อยตามรับชมนะคะ มาถึงตรงนี้ก็เริ่มแล้วนะคะลำคลองก็จะเริ่มแล้วค่ะแม่น้ำลำคลองเริ่มจากตรงนี้แล้วนะฮะทุกคนค่ะ สวยงามอีกแล้วจ้า นี่แหละค่ะ นักท่องเที่ยวถ้าอยากจะขึ้นเรือก็จะมีหลากหลายภาษานะคะบนเรือนะคะเขาก็จะพูดใส่ไมโครโฟนให้เราเข้าใจการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตของที่นี่นะคะทุกคนค่ะ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของควีน วัดนามนะยอดวัด เวฮามินานะคะก็คือแม่ของแม่ของแม่ของพระราชาตอนนี้เลยทีเดียวค่ะอนุสาวรีย์นี้นะ ตอนนี้ก็พาผู้เฒ่านั่งพักกันแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเดินต่อนะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้คิดว่าจะยาวเหมือนกันนะคะจะได้ชมกัน จุใจไปเลยสำหรับเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ทุกคนสังเกตดีๆนะคะว่าบ้านหลังนี้ตรงกลางนะคะโผล่ยื่นออกมาทางถนนนะคะ ก็จะเอียงออกมาด้านหน้านะคะหลากหลาย ตึกหลากหลายอาคารนะคะของอัมสเตอร์ดัมเขาจะสร้างแบบว่ายื่นออกมาด้านหน้านะคะเหมือนคนก้มตัวออกมาค่ะ จ้าสำหรับเสน่ห์ของเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมก็จะ ประมาณนี้นะคะ แม่น้ำลำคลองสลับบ้านเรือนประชาชนหรือว่าโรงแรมร้านอาหารต่างๆโรงแรมที่อยู่ด้านหน้าโตโต้นี้ก็เป็นหนึ่งโรงแรมที่แพงที่สุดในเมืองหลวงแห่งนี้เลยทีเดียวนะคะ ชื่ออะไรนะ ตายห่าแล้วชื่อ น่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสหรืออะไรนะคะ นี่แหละค่ะโรงแรมนี้นะคะ ลำคลองก็นู่นนะคะลำคลองน้อยใหญ่ ถ้านั่งเรือท่องเที่ยวก็จะได้รอบทั่วเมืองอัมสเตอร์ดัมเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้ก็ริมคลองนะคะ ผู้คนกำลังออกหาเที่ยวแล้วค่ะ อากาศวันนี้ก็เที่ยวฝนริบปรอยนิดๆนะคะ เที่ยวหยุดเที่ยวปล่อยนิดๆค่ะอากาศครึ้มสลัวสเลค่ะทุกคนค่ะ บ้านเรือนประชาชนริมคลองนะคะ แต่ราคาบ้านในเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมแตะไม่ได้หรอกค่ะเหมือนใจกลางกรุงเทพมหานครเราละค่ะ แพงมากเฉพาะเช่าขั้นต่ำก็ตกเดือนละ สามสี่หมื่นบาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับการเช่าบ้าน ที่เมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะ อันนี้ก็ริมคลองก็จะเป็นโลโก้เลยแหละค่ะจักรยานดอกไม้นะคะ รถทรัมสีของประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะรถรางราคาสีส้มนะคะทุกคนค่ะ นี่ล่ะค่ะ หลากหลายริมคลองก็จะประมาณนี้นะคะ เมืองสลับคลองสลับแม่น้ำก็จะงามประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ อัมสเตอร์ดัมล่ะค่ะ สังเกตถนนได้นะคะทางสำหรับคนเดินนะคะ กับถนนก็เป็นพื้นระดับเดียวกันเลยเด้อค่ะทั้งรถทั้งอะไร นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือย่านเมนหลักนะคะของถนนหนทางนะคะ อาคารบ้านเรือนนะคะ นู่นค่ะ สำหรับรถราง หรือว่าเรียกแทรมนะคะก็จะมีรอบๆเลยทีเดียวนะคะ สำหรับใครที่จะโดยสารไปกับรถรางก็รอเลยนะคะนี่แหละค่ะตามป้ายตามเวลานะคะ รถรางก็จะมาตามเวลาตรงนี้นะคะ อันนี้เข้ามาใกล้ตัวอาคารหน่อยนึงนะคะขอให้ทุกคนได้ชมสถาปัตยกรรมเก่าๆนะคะของการสร้างอาคารแห่งนี้ค่ะ ได้เห็นชัดๆนะคะใกล้ๆนะคะ อาคารใหญ่โตมโหฬารมาก ด้านหน้านะคะตรงนี้นะคะด้านในนู้นด้านหลังจะเป็นสวนใหญ่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวโตโต้จะเข้าไปด้านหลังนะคะจะให้ชมอีกฝั่งหนึ่งค่ะว่าเป็นแบบไหนกันเด้อจ้าตามไปชมเลยค่ะ ตามเข้าไปชมด้วยกันเลยนะฮะ ด้านล่างอาคารก็ใหญ่นะคะทุกคนค่ะ มืดเชียวค่ะ ผู้คนรีบมาเลยนะคะเพราะพิพิธภัณฑ์นี้มีชื่อเสียงจริงๆนะคะ ผู้คนกำลังเข้ากันนะคะ ด้านในคนเริ่มเข้าไปชมกันแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ แต่โตโต้วันนี้คงไม่ได้เข้าพิพิธภัณฑ์นี้นะคะ จะเข้าพิพิธภัณฑ์แวนก๊อกค่ะ ชื่อเสียงระดับโลกเหมือนกันค่ะอีกพิพิธภัณฑ์หนึ่งนะคะ อุ้ยเข้าแถวกันยาวเหยียดเลยค่ะทางเข้าพิพิธภัณฑ์นะคะ อันนี้คือฝั่งด้านหลังพิพิธภัณฑ์นะคะทุกคนค่ะ นู้นสนามใหญ่อยู่ทางนู้นค่ะมองไปเห็นเขียวๆอยู่นู่นนะคะเดี๋ยวโตโต้จะไปฝั่ง ทางนู้นนะคะ ด้านนี้คือด้านหลังของพิพิธภัณฑ์นะคะมีสวนหย่อม ด้วยนะคะ นี่คือด้านหลังนะคะ ผู้คนกำลังมาเยอะมากตอนนี้ใครจะซื้อตั๋วซื้อ ticket ก็คงต้องซื้อผ่านอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะช่วงโควิดโคโรนาพอดีนะคะ ในนู้นก็เดินสองชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะอย่างน้อยนะคะในพิพิธภัณฑ์ใหญ่ๆข้างหน้านี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะสำหรับเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมค่ะ พาเที่ยวชมทุกตอกซอกซอยทุกซอกทุกมุมเท่าที่จะทำได้นะคะทุกคนค่ะ สวนสวยนะคะ ด้านหลังด้านข้างพิพิธภัณฑ์นะคะ สวยทีเดียวเลยนะคะทุกคนค่ะ คนก็มีนิดนึงนะคะ อืมค่ะ ผู้คนก็นั่งพักผ่อนหย่อนใจกันหน่อยนึงนะคะกับย่านนี้นะคะ สำหรับต้นไม้ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะเป็นต้นไม้ที่ปลูกพร้อมกันกับตอนที่เขาเริ่มสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ ตกมาปีนี้อายุ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า ปีเลยทีเดียวนะคะต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะ สร้างพร้อมกันกับพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ค่ะด้านหน้านี้ค่ะแต่พิพิธภัณฑ์ได้ซ่อมแซมเรื่อยนะคะแต่ต้นไม้ไม่ค่ะทุกคนค่ะ สำหรับลานตรงนี้ก็ใหญ่โตมโหฬารนะคะทุกคนค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะเป็นท้องสนามหลวงเลยทีเดียวนะคะนู่นค่ะ ด้านหลังของพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ พิพิธภัณฑ์ไรค์มิวเซียมค่ะ พิพิธภัณฑ์ไรค์นะคะทุกคนค่ะ นะคะ ด้านนี้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ จ้าสำหรับลานตรงนี้ก็คือจุดซื้อตั๋วนะคะซื้อ ticket ของพิพิธภัณฑ์ย่านนี้ค่ะมี สามสี่ พิพิธภัณฑ์เลยทีเดียวค่ะมี Rijksmuseum นะคะตรงนั้นคือซื้อตั๋วสำหรับคนที่ไม่ได้ book ผ่านอินเทอร์เน็ตมาเนาะค่ะ ด้านหน้าก็พิพิธภัณฑ์อีกอันนึงนะคะชื่ออะไรนะคะ โมโคนะคะแต่โตโต้กับแฟนจะเข้าชมนู่นค่ะ แวนก๊อก Museum นะคะหรือพิพิธภัณฑ์ของแวนก๊อกนะคะ นู่นค่ะที่เป็นอาคารกระจกด้านหน้านู้นนะคะเดี๋ยวจะเดินไปทางนู้นค่ะแต่ด้านในไม่แน่ใจว่าโตโต้จะได้ถ่ายหรือเปล่านะคะทุกคนค่ะ ขออภัยเสียงลมด้วยนะคะถ้าไม่ได้ถ่ายก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะได้เห็นหลากหลายที่แล้วค่ะ นี่ค่ะพิพิธภัณฑ์นี้ที่โตโต้กับแฟนจะเข้าไปชมนะคะแวนก๊อกนะคะ Museum ค่ะ นะคะอาคารนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ ด้านในก็อาจจะได้ถ่ายแค่รูปนะคะอาจจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอหรอกค่ะเผื่อคนเยอะคนแน่นเนาะค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะย่านพิพิธภัณฑ์โดยตรงเลยนะคะถ้าใครมาอัมสเตอร์ดัม ไม่ควรพลาดชมค่ะ จากศิลปินชื่อดังทั่วโลกแสดงให้ชมเลยทั้งศิลปินของชาวดัตช์ชาวเนเธอร์แลนด์เองนะคะ อันนี้ก็ สำคัญมากๆค่ะ จุดศูนย์กลางพิพิธภัณฑ์ต่างๆค่ะ สังเกตดูอาคารนี้ดีๆนะคะเป็นสถาปัตยกรรมครึ่งเก่าครึ่งใหม่นะคะผสมกันนะคะดูสิคะ อาคารนะคะ งามค่ะ บอกได้เลยนะคะ ลานตรงนี้ถ้าบ้านเราก็เรียกท้องสนามหลวงนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะเวลามีงาน จัดแสดงอะไรหรือว่าประท้วงอะไรก็จะลานตรงนี้แหละค่ะ เวลาประท้วงเกี่ยวกับ ต่างๆของประเทศนี้นะคะก็คือลานตรงนี้นะคะ ที่คนเขาออกมาประท้วงกันเนาะคะ เวลาจัดงานปีใหม่เอ่ยจุดพลุจุดอะไรส่วนมากก็ลานนี้แหละค่ะ นะคะ ใหญ่ค่ะพิพิธภัณฑ์ใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ ดินฟ้าอากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ก็หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะ ก็พยายามถ่ายทอดถ่ายให้ดูกันทั่วทุกมุมของอัมสเตอร์ดัมเลยทีเดียวค่ะ เมืองหลวงเนเธอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยววันต่อๆไปไปเที่ยวที่ไหนก็จะได้ชมไปด้วยกันอีกเด้อจ้าสำหรับคนชอบการท่องเที่ยวนะคะ สวยงามค่ะโตโต้เป็นก็ชอบอัมสเตอร์ดัมนะคะ ทุกครั้งก็จะมาปีละครั้งนะคะกับแฟนนะคะ ก็เมืองหลวงนะคะที่ประเทศตัวเองอยู่เนาะค่ะก็อยากจะเห็น โตโต้ชอบเมืองสลับลำคลองแม่น้ำนะคะตึกรางบ้านช่องสถาปัตยกรรม ทั้งเก่าทั้งใหม่ผสมประสานกันไปค่ะ ตายแล้วใครอยู่ในกระจกนู้นค่ะกระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในฮอลแลนด์แห่งนี้ค่ะ นางสาวไทยนี่เองค่ะ อันนี้คือด้านในพิพิธภัณฑ์นะคะทุกคนค่ะ แต่โซนที่เขาแสดงภาพโตโต้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอหรอกค่ะจริงๆก็ถ่ายได้อยู่ค่ะแต่ห้ามใช้แฟลชนะคะนี่แหละค่ะอาคารที่เข้ามานะคะ ในโซนพิพิธภัณฑ์ก็จะประมาณนี้ด้านหน้าก็พวกร้านขายของฝากของแวนก๊อกนะคะศิลปินที่มีชื่อเสียงที่เขาทำพวกจานพวกถ้วยกาแฟพวกกระเป๋าพวกแมกเนตอะไรต่างๆนะคะทุกคนค่ะ คนก็สามารถซื้อได้นะคะเป็นของฝากได้ค่ะ เยอะมากมายหลากหลายสีชาติมา ไหวทรากัน นี่แหละค่ะเสน่ห์ของอัมสเตอร์ดัมนะคะ ลำคลองสลับเมืองหลากหลายนะคะแล้วก็จักรยานก็จะ จอดนะคะตามริมคลองริมสะพานทุกจุดนะคะทุกคนค่ะ อ๋อ จ้าสำหรับใครจะนั่งเรือท่องเที่ยวก็จะเหมือนแบบนี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายภาษาที่เขาอธิบายให้ฟังในเรือนะคะแต่โตโต้ไม่ได้นั่งเรือเที่ยวนะคะมาเที่ยวนี้ก็ ให้ทุกคนได้เห็นด้านบนแล้วกันนะคะ นี่แหละค่ะถ้าอยู่เมืองหลวงก็จะดูวุ่นวายได้ใจแบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะตามแยกต่างๆทั้งคนไปคนมาทั้งจักรยานทั้งรถนะคะ ผสมประสานกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมค่ะสวยงามหรือเปล่าคะเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะหวังว่าทุกคนชอบกันนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ